เนี่ยขาดขาดอย่างหนึ่งคือขาดเรื่องการศึกษาที่แบบ ที่เรียกว่า เท่าเทียมด้วยแล้วก็เข้าถึงทุกคนด้วยทำให้คนนะเข้าใจแล้วก็สับสนในเรื่องของพรบคู่ชีวิตเองแล้วก็กฎหมายสมรสเท่าเทียมเองนะครับจริงๆแล้วก็ ขอเป็นหนึ่งเสียงในการผลักดันในเรื่องของสมรสเท่าเทียมด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันเลยนะครับอย่าเข้าใจว่ามันเหมือนกันพรบคู่ชีวิตก็คือพรบคู่ชีวิตสมรสเท่าเทียมก็คือสมรสเท่าเทียมสิทธิทุกอย่างมันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบทำความเข้าใจใหม่เพราะว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันก็คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเท่าเทียมก็คือเท่าเทียมมันก็คือเท่าเทียมทุกเพศ เอ่อทุกเพศจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบคู่ชายชายคู่หญิงหญิงหรือแบบคู่ไหนๆที่ที่กฎหมายยังไม่รองรับ ตัวนี้ก็จะมาตอบโจทย์พวกเขาครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงบางคนก็อยู่ในวงการบันเทิงก็มีผลักดันในเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าหลายคนก็พูดไม่ได้ <laughs> ก็รู้กันอยู่พูดไม่ได้บ้างแต่วันนี้เราออกมา call out ขนาดนี้แล้วก็ยินดีที่จะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของสมรสเท่าเทียมอยากให้มัน ผ่านไปสักทีอย่าอย่าได้เลื่อนมันปัดตกเลยครับ <laughs>
อย่างอย่างมันมีข้อมันมีข้อไหนที่พรบคู่ชีวิตที่สมรสเท่าเทียมไม่มีที่เราแบบคิดว่าเฮ้ยมันยังโอ
เออก็เรื่องก็เรื่องเอ่อถ้าพูดถ้าพูดถึงต้นขั้วก่อนนะต้นขั้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของความรักซะส่วนใหญ่ซึ่งความรักเนี่ยก็ออกมาคือคือเหมือนคู่ชายหญิงอะครับ
อืม
เราแบบ เอ่อเป็นแฟนกันแต่งงานกันจดทะเบียนกันมีสิทธิในการแบบอ่าอาจจะแบบว่าทำศพบ้างเอ่อไก่เกลี่ยเรื่องมรดกบ้างแต่นี่ลองคิดดูนะครับว่า คนคนนึงตายไปอะแต่ไม่มีสิทธิอะไรในในในแบบคู่ของตัวเองเลยแล้ว คนตายพูดไม่ได้ครับเราก็เห็นอยู่อยู่หลายๆเคสว่าคนตายพูดไม่ได้จริงๆก็อยากฝากไว้ครับ ครับ
ตัวเราเองก็ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกเลยแบบออกมา call out
จริงๆก็ไม่ได้เป็นแค่คนติดตามแล้วครับเป็นคนเชียร์ด้วยเพราะว่ามันกระทบถึง ถ้าพูดถึงในอนาคตก็อาจจะเป็นตัวเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราจะขอเขาแต่งงานหรือพรุ่งนี้เราจะขอเขาแต่งงานดีอย่างเงี้ยครับก็อยากให้มีอะไรที่รองรับ อย่างน้อยก็ มันอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคู่ด้วยครับในการใช้ชีวิตครับ
ลุ้นไหมคะ สิบห้า มิถุนายนนี้แล้วที่แบบว่าจะเข้าสภาแล้ว
ลุ้นครับก็ วาระมีแล้วนะครับก็อยากให้เกิดจริง <laughs> ก็อย่าได้เรื่องมันปัดตกเลยครับเราเอง เราเองเป็นเอ่อเป็นคนในกระแสเนาะก็เป็นแบบอย่างเจนพวกเราเนี่ยมันแรงมากเลยในเรื่องของกระแสไหนจะโพสต์ทวิตเตอร์ไหนจะแบบเรื่องผลักดันลงชื่อต่างๆ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ การตัดสินใจแล้วก็ อำนาจ
อืม
<laughs> ก็อาจจะฝากไว้แล้วกันครับว่าถ้าวันนี้ข่าวนี้ได้ประชาสัมพันธ์ออกไปอยากจะให้ทุกคนเป็น กำลังใจให้กับคนที่เขากำลังต่อสู้กับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ
อ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องแต่งงานนี่คือแสดงว่าเรามีในหัวแหละ
ครับ
ใช่ไหม
เคยถามเหมือนกัน เคยถามเหมือนกันว่า เมื่อไหร่จะขอเราแต่งงาน เอ๊ะหรือว่าจะให้เราขอดี เอ๊ะไม่ใช่
เขาว่าไงเราเคยถามอ่ะเขาว่าไง
เราเราเคยบอกอะไรเรื่องนี้กับเขาเหรอครับ
จริง ๆ แล้วครับก็คือมันต้องบอกว่าเอ่อเพศอย่างเราอะครับ เพศอย่างเรา แอล จี บี ที เนาะมันก็ไม่ได้มีกฎหมายรองรับไม่พอ ทั้งทั้งที่ก็จ่ายภาษีเท่ากัน <laughs> ครับผมสิทธิอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง แล้วก็เป็นในเรื่องของการที่แบบคนคนหนึ่งถ้าจะต้องจริง ๆ แล้วการแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่มันสำคัญมากนะครับ แต่มันเป็นการเป็นพิธีกรรมหนึ่งที่คู่ชายหญิงก็มีอ่ะพ่อแม่ก็อยากให้มี มันก็คงเป็นพิธีกรรมที่แบบว่า หาคนมาเป็นสักขีพยานหน่อย
อืม
ประกาศว่าจะรักและซื่อสัตย์ต่อกันอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นอะไรที่ผมว่าก็ยังโหยหาแล้วก็อยากให้มีนะ ไม่รู้ดิเราอาจจะหัวโบราณมั้ง แต่ว่าเชื่อว่าเด็กๆก็ไม่รู้เขาก็น่าจะเข้าใจในเรื่องของสมรสเท่าเทียม ไม่งั้นจะผลักดันไปทำไมถูกไหมครับ ทุกคนก็คงอยากเท่าเทียมกันหมด
อืม
แม้กระทั่งแบบเราเองเรายังอยากแบบจะให้ทุกคนเท่าเทียมกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อมนุษย์นะครับก็ช่วยๆกันครับผม
ครับ แต่ถ้าวันหนึ่งมันมันผ่านขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราจะเป็นคู่แรกๆเลยใช่ไหมที่แบบว่าแต่งแน่นอน
อ่านี่อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องระยะเวลาแล้วกันครับ
เออ
แต่ว่ามันก็ทุกวันนี้ก็ยัง happy ดี แต่ถ้ามีเรื่องของการสมรสเข้ามาเนี่ย ก็จริง ๆ แล้วผมว่านะ ต้นขั้วจริงๆอ่ะต้องให้ความรู้ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะ gen ไหนก็ตาม อย่างอย่างถ้าตัวพัดเองอย่างคู่พัดเองเงี้ยพัดอาจจะเข้าใจ พ่อแม่พัดอาจจะเข้าใจ แต่ฝั่งแฟน พ่อแม่แฟนอาจจะไม่ได้เข้าใจก็ได้ อันนี้ก็ต้องเอ่อการเปลี่ยนแปลงมันยากครับ แต่ก็เลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองด้วย แล้วก็ช่วยๆกัน อย่างน้อยเราก็แบบว่าออสโมซิส <laughs> แพร่กระจายกันนิดนึงเออว่าแบบเออ
ครับ
ค่อยๆ ป้อนไปวันนี้อาจจะไม่ยอมรับพรุ่งนี้ก็อาจจะมีโอกาสก็ได้อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของครอบครัวเองเงี้ยครับผมก็เชื่อว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมันดีเสมอครับโอเค
อ่ะโทษโทษนะครับอย่างอย่างสมมติเราเราจะบอกกับคนที่ไม่เข้าใจยังไงบ้างเราอยากจะอธิบายให้เขาแบบเออ
เอ่อในเรื่องพรบกับกฎหมายใช่ไหมครับ
เออหมายถึงว่าแบบเออคนที่ไม่เข้าใจในมุมของเราอะไร
อ่ะโอเคก็จริงๆแล้วไม่ได้ออกจะออกมาเรียกร้องอะไรนะครับ แต่ว่าอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้ให้ให้หนึ่งเสียงของเรามีค่ามากที่สุดอะครับ แล้วก็ให้ทุกคนได้เข้าใจอย่างน้อยก็บอกพ่อบอกแม่บอกเอ่อหลายๆเจนบอกเพื่อนร่วมข้างๆอะไรอย่างเงี้ยให้เข้าใจถึงตรงนี้จะได้ช่วยๆกันโลกมันก็น่าอยู่มากขึ้น ถ้ามันเท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับ
ความเท่าเทียมในความคิดเราในความเห็นเราที่มันควรจะเท่าเทียมมากกว่านี้มันมีอะไรบ้าง
ของพัตเตอร์
จริงๆแล้ว
เราอยากให้เปลี่ยน
จริงๆแล้วถ้าถ้าเป็นเจอกับตัวนะครับ ในเรื่องของการทีตมากกว่าทีตกันอยู่ในสังคมมากกว่าครับ อย่างน้อยกฎหมายเรายังไม่ได้รองรับ
อืม
การบูลลี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรณรงค์ให้ไม่ค่อยไม่ให้มันเกิดขึ้นดีกว่า เพราะว่า บางครั้งอะครับ ปัญหาปัญหาหนึ่งปัญหาเล็กๆอะครับ คือมันไม่มีคนเข้าใจหรอกอย่างคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยไม่มีคนเข้าใจเลยว่าปัญหาเล็กๆของเขาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆในตัวเขาเองเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้รณรงค์ช่วยกันช่วยกันแบบอย่างน้อยก็ เออเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันดีกว่ามันจะได้เกิดการเท่าเทียมกันจริงๆไอ้เรื่องที่แบบว่าบูลลี่เรื่องเพศอย่างเงี้ย เลิกเถอะนะครับ <laughs> ปีไหนแล้วเออใช่ซึ่งเราก็เคยเจอมากับตัวเองไม่ว่าพี่ๆนักข่าวพี่ๆสื่อมวลชนก็อาจจะเคยเจอไม่ว่าในรูปแบบไหนก็ตามซึ่งเราก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเรารณรงค์ช่วยกันได้ก็ หยุดดีกว่าครับ
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับไอ้ในฐานะเพื่อนสนิทของแพรวาเราแล้ว
ถามเรื่องแพรวา
ครับ
ตอนนี้ความสภาพจิตใจน้องเป็นไงบ้างครับ
โอเคเลยครับเล่น wakeboard <laughs> ช่วงนี้ก็ activity เยอะครับก็ในเรื่องของแพรวาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นอะไรที่เขาค่อนข้างที่จะ มี mindset ที่ go on go on ในเรื่องของการที่เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาผลักดันในชีวิตเขา คงจะทราบหลายๆหลายๆรายการที่ไปออกอย่าง Club Friday เองเนี่ยครับว่า แพรวาเองเจออะไรมาพัดก็อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาได้เจอสิ่งนี้มาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าเป็นเราอะในเหตุการณ์นั้นอะ เราก็คงจะแบบปิดชีวิตไหมอย่างน้อยเออแต่จริงๆแล้วการปิดชีวิตก็ไม่ใช่วิธีการแก้ วิธีการแก้ไม่ใช่วิธีทางออกเนาะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วคนข้างหลังต่างหากที่จะใช้ชีวิตหลังจากเนี้ยถ้าไม่มีเขาจะต้องทำยังไงเงี้ยก็ อย่างแพรวาก็เป็น case study นะครับสำหรับผมเองด้วยเพราะว่าค่อนข้างเก่งแล้วก็ strong มากครับผู้หญิงควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับ
อย่างพลัสเตอร์ให้กำลังใจยังไงเขาบ้างเพราะว่าเขาบอกเออมีกรีดข้อมือมีแบบกินยาอะไรหลายๆอย่าง
อ่าก็ โฮเลยมึง <laughs> โฮให้มากที่สุดครับรู้สึกว่า นาทีนั้นนะครับ ขาดแค่คนเข้าใจ แค่มีคนเข้าใจเขาอะครับอย่างเราอย่างเงี้ยเราเข้าใจเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นให้กำลังใจคอยอยู่ข้างๆ แค่นี้เขาต้องการแค่นี้จริงๆ
แต่ตอนนี้เขาก็
ใช่
happy แล้ว
happy ครับผมคิดว่า พร้อมที่จะรับงานมากขึ้นแล้วครับ <laughs> ฝากไว้ด้วยครับ ครับผม
โอเค
ครับ
อินเสิร์ตค่ะ
ถ่ายรูปนะ